เป็นเหรียญ ต้นข้าวครับโอ้โหข้าวสวยมากเลยครับ ข้าวความละเอียดสวยจริงๆเลยครับเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากมาดูใกล้ๆเลยครับ สังเกตไหมครับ สังเกตดีๆครับมีปลาด้วย เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2525 ครับ ดูดีครับอ๋อ มีปลานะครับ1 บาทนะครับ นี่ เป็นเหรียญสวยงามอีกเหรียญหนึ่งครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูด้านหน้าครับด้านหน้าว่ามีอะไร ที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมซูมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาต้นข้าวฝั่งด้านนี้นะ ตรง1 บาทนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลย นี่ด้านหน้าครับ ประเทศไทยนะครับ ซูมจนล้นเลยฮะ แล้วก็ ด้านล่างครับ จะกันไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับกับ ช่อง1ล้าน YouTube Channel ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ